ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ แก่งหินเพลิง แก่งหินเพลิงนะครับ เอามากับทริป โอลังผานแล้วก็กลุ่มต้นกล้านะครับ ก็เย็นดีครับอากาศเย็นดี อยากจะให้มาด้วยกันครับ
ให้ใครครับ คนที่ชมคลิปนี้นะครับ
ครับ
ว่างก็มาเที่ยวนะครับแก่งหินเพลิง
อยากให้ได้มาด้วยกัน
ครับ
ชีวิตไม่มีอะไรมากครับอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
ครับ
เนี่ยธรรมชาติ
อย่าโหมงานหนักมากครับ
มีความสุขมากๆครับ
ขนาดขวด
ธรรมชาติครับล้วนๆเลย
เหล้าครับก็ดูครับอยู่กับธรรมชาติครับ
ยังอยู่กับธรรมชาติครับผม
ครับ นี่ครับขวดเหล้า
ทุกอย่างคือธรรมชาติหมดครับ
ครับเป็นธรรมชาติหมด
เมื่อคืนเนี่ยพี่เอ้ยผมรู้ว่าเพื่อชีวิตมาอยู่กับพี่หมดเลย พี่ไม่แสดงความสามารถอะไรสักอย่างเลยนะพี่ ดูเด็กๆครับมีความสุขครับสไลเดอร์กันนะครับ
โอ้ครับสายน้ำนี่เป็นไงในเมืองหาไม่ได้นะครับ ครับในเมืองหาไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นอย่าโหมงานหนัก มาดูสายน้ำกันบ้าง
รอด้วย บอก
ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า
ไปเจ๊ตูนหมา
ระวังลื่นนะครับพี่ โทษนะพี่นะ อันนั้นลื่นเหรอครับ ลื่นเหรอ อ๋ออยากเล่นกับเด็ก อ๋อเฮ้ย พออยากเล่นกับเด็กเฮ้ยจับให้หน่อยจับให้หน่อย จับไว้หน่อยจับไว้หน่อย น้ำแรง
อะไรเนี่ย
ลื่นข้างล่างลื่น
เอาแก้วไป